เห็นเซ็ตนิ่งๆแบบนี้แล้วก็จะไปแตะ 1,600 เหมือนรอบที่แล้วเลยนะคะ ก็กังวลเหมือนกันว่าเอ๊ะจะมีแรงเทขายไหมภาพของการเข้าไปทดสอบ 1,600 รอบนี้กับรอบที่แล้วจะแตกต่างกันไหมเดี๋ยวต้องไปคุยกับนักวิเคราะห์กันค่ะ
ครับพาไปพูดคุยพร้อมกันเลยนะฮะกับทางคุณประกิต
ค่ะ
สิริวัฒนเกตุนะครับผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบล.เอเชีย พลัสอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ ดูภาพของตลาดหุ้นไทยบ่ายนี้คุณประกิตประเมินยังไงคะ
ก็น่าจะซึมลงมาบ้างนิดนึงนะครับ เพราะว่าสัปดาห์ก่อนก็มีการปรับเพิ่มขึ้นเก็งกำไรเรื่อง
ค่ะ
การปรับลดดอกเบี้ยไปค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ปรากฏว่าพอผลการประชุม3ฝ่ายที่เกี่ยวข้องทางด้านเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นคลังธนาคารประเทศไทยแล้วก็สภาพัฒน์เนี่ยได้ข้อสรุปตรงกันว่ายังไม่มีมาตรการใดๆออกมาเนี่ยมันก็เป็นเหตุทำให้เรา sell on sell บ้าง แต่ว่าผมว่ามันคงไม่ได้หนักรุนแรงอะไร เพราะว่าเรายังมีโอกาสที่จะกลับไปปรับเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับรอบนี้คงไม่เหมือน2ครั้งที่ผ่านมานะครับเพราะนั้นก็คงไปทดสอบ
ค่ะ
1,600 ได้นะครับ
อืม
ทดสอบได้แล้วโอกาสจะยืนได้นี่ก็มีสูงเลยใช่ไหมคะ
มีสูงครับเพราะว่า โอเคในตราสารหนี้เราเริ่มได้เห็นสัญญาณการขายของนักลงทุนต่างชาตินะครับที่ขายมาประมาณ2วันติดในตราสารหนี้แล้วก็ในเดือนเมษายนเนี่ยก็ซื้อแบบชะลอตัวลงเหลือแค่ประมาณ 60,000 ล้านนะครับจาก
ครับ
ค่ะ
เดิมที่ซื้อกันประมาณ 80,000 ถึง 90,000 ล้านต่อเดือนก็เริ่มมาซื้อลดลงเนี่ยแต่ก็เริ่มเห็นการมูฟเงินเนี่ยไปยังในหุ้นนะครับซึ่งก็เริ่มได้เห็นว่าตลาดประกาศออกมาเมื่อวันศุกร์เนี่ยก็เป็น 2.7 พันล้าน 2.7 พันล้านนี่มากที่สุดตั้งแต่15 มีนาคมก่อนที่ตลาดจะปรับฐานใหญ่เมื่อ 19 มีนานะครับ
ครับ
บวกกับว่าเขาก็ซื้อใน NVDR ค่อนข้างเยอะด้วย 3,000 กว่าล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราอาจจะยังได้แรงหนุนของนักลงทุนต่างชาติอยู่ก็หุ้นไทยคงไม่ถึงขนาดปรับฐานใหญ่ๆแบบเมื่อตอนปลายเดือนมีนาอีกแล้วนะครับ
อืม
ก็
ค่ะ
อาจจะมีการย่อลงมาบ้างเล็กน้อยนะและดูแล้ว
ใช่ครับ
1,600 จุดที่บอกว่าน่าจะมีโอกาสไปถึงเนี่ย คาดว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาไหนฮะวันสองวันนี้ไหมฮะ
ก็ผมคิดว่าสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้ายังไงก็คงผ่านอยู่แล้วนะครับเอาเป็นว่าสัปดาห์นี้มีโอกาสไปได้สูงที่จะขึ้นผ่านเพราะว่าต่างประเทศเองเนี่ยเราจะได้แรงหนุนอยู่ไม่ว่าจะเป็นการประชุมของ คณะกรรมการดอกเบี้ยนโยบายของทางด้านเฟดหรือ FOMC นะครับแล้วก็ ถัดมาเนี่ยก็จะมีการประชุมของธนาคารกลางของยุโรปด้วยหรือ ECB นะครับซึ่ง FOMC เนี่ยก็คงมาตรการ QE ต่อไปแล้วก็คงดอกเบี้ยในระดับต่ำต่อไปนะครับเพราะว่า เงินเฟ้อของเขาลดลงนะครับแต่ว่าตัวเลขการว่างงานหลายๆอย่างยังไม่ดีขึ้นแล้วก็ GDP ที่ประกาศออกมารีไวแล้วเมื่อตอนไตรมาสหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าแย่กว่าคาดนะครับเพราะฉะนั้น ก็ยังคงคิดว่าก็ยังคงมาตรการต่อไปตามเดิมส่วนทางด้านของ ECB เองเนี่ย อาจจะมีการลดดอกเบี้ยลงมานะครับหลังจากที่ยืน 0.75 มาค่อนข้างนานนะครับแล้วก็อาจจะมีการขยายมาตรการในส่วนของ LTRO แล้วก็ OMT ออกไปซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยบวกเหมือนกันแต่ว่าหุ้นยุโรปเขาก็ปรับเพิ่มขึ้นมาก่อนหน้าค่อนข้างเยอะนะครับก็คงไม่ได้บวกไปมากกว่านี้เท่าไหร่ อย่างไรก็ตามก็อย่างที่เห็นก็คือสภาพแวดล้อมมันค่อนข้างเอื้อว่าเป็นไปในเชิงบวกเพราะฉะนั้นหุ้นไทยเราอยู่ในช่วงของการเก็งกำไรงบด้วยนะครับก็ไม่มีอะไรมาขวางขึ้นต่อนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะขึ้นต่อแบบนี้นะคะ กลยุทธ์การลงทุนแนะนำตัวไหนกลุ่มไหนพิเศษคะ
ก็ตอนนี้กลุ่มที่ผมอยากจะเน้นเป็นพิเศษก็เราก็คงเน้นไปการแนวโน้มของการปรับลดดอกเบี้ยนะครับที่มันมีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างสูงแล้ว
ค่ะ
แม้ว่าผลการประชุมของ3ฝ่ายทางด้านเศรษฐกิจเขายังไม่มีมาตรการใดๆออกมาเนี่ยแต่ว่ามันมี point หนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าถ้าอยากจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ 2.75 จุด 2.75% ต่อไปเนี่ยมันต้องมีมาตรการเสริมอื่นที่พร้อม
อืม
อืม
ใช้เข้ามานะครับซึ่งคำว่ามาตรการเสริมอื่นที่พร้อมใช้ก็แปลว่าเป็นมาตรการที่เป็นมาตรการแทรกแซงที่มันจะค่อนข้างฝืนธรรมชาติ
ครับ
แต่ถ้าเราไปดูคำให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีคลังในรายการนายกยิ่งลักษณ์พบประชาชนเมื่อ
อืม
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะพบว่า รัฐมนตรีคลังก็อยากจะเห็นมาตรการอะไรที่มันเป็นไปตามธรรมชาติมากกว่าที่จะฝืนธรรมชาตินะครับ
อืม
อืม
ดังนั้นพอยต์ตรงนี้ผมก็เลยคิดว่าแนวโน้มการลดดอกเบี้ยเนี่ยมันเป็นไปได้สูง
ค่ะ
ครับก็เราก็คงเลือกหุ้นที่ได้ประโยชน์จากการลดดอกเบี้ย
เช่น
เช่นกลุ่มก่อสร้างกลุ่มอสังหา
ค่ะ
ครับ
กลุ่ม สินเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็กลุ่มค้าปลีก
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดกลุ่มก่อสร้างก็เน้นไปทางยูนิคแล้วก็ CK กลุ่มอสังหาก็โฟกัสที่สิริเลยนะครับมันๆแล้วก็อาจจะเติม
ค่ะ
RML แล้วก็ AP เข้าไปด้วยส่วนกลุ่มค้าปลีกก็ CPO ตัวเดิม
ค่ะตัวแต่ละตัวนี่แนวรับเป็นยังไงคะ
อืม
อย่างตัวยูนิคเองเป็นยังไงบ้างคะ
ตัวยูนิคเองนะครับ Fair Value เราอาจจะใกล้แล้วนะครับเพราะว่าเราวางไว้ที่
ค่ะ
ประมาณ 9.44 บาทนะครับตอนนี้ก็ใกล้แล้วเพราะฉะนั้นถ้าอยากซื้อเก็งอะไรก็ยังซื้อได้เลยครับไม่ต้องรอรับนะครับก็เคาะๆเลย
ครับ
ส่วนตัว
ค่ะ
CK เองเนี่ยผมมองว่าอาจจะรอนิดนึงนะครับอาจจะรอรับกันที่27ก็น่าจะเริ่มซื้อได้นะครับ
รอย่อก่อนใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ CK ตัวแฟร์เท่าไหร่คะ
สำหรับ 30 บาทครับเพราะถ้าเอา27ปุ๊บก็ได้3บาทก็ได้มาอีก 10% กว่าๆนะครับ
ค่ะ
อืม
มันก็เลยน่าซื้อส่วนซิริเองเนี่ย โอ้แฟร์ไกลมาก 5.30 บาทนะครับก็ปัจจุบันก็ซื้อได้เลยนะครับ
ค่ะ
AP เองก็ปัจจุบันก็เริ่มซื้อได้แล้วนะครับเพราะ AP ก็ Fair Value อยู่ที่10 บาท
เท่าไหร่คะ
10.8 บาทนะครับแต่ตอนนี้ 9.30 บาทก็ไกลอยู่นะครับส่วน
10.8
ครับ
ค่ะ
CPO อาจจะรอนิดนึงก็ได้นะครับเพราะขึ้นมา
ค่ะ
2-3 วันแล้วแล้ว Fair Value อยู่ที่60 บาท ครับ
รอย่อมาเท่าไหร่ฮะถึงจะ
อาจจะรอสักประมาณ 42.50 บาทครับ
จะย่อไหมคะเนี่ย CPO เห็นขึ้นเอาขึ้นเอา
ก็ภาวนาแต่ว่าจริงๆแล้วเอเชียพลัสก็แนะนำให้ซื้อตั้งแต่ตอนที่มันปรับลงมาที่38แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ทางเอเชียพลัสมีการปรับเป้าใหม่ไหมคะ
อืม
พอปรับเป้าใหม่ขึ้นไปจากเดิม52เป็น60 บาทเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
52เป็น 60 บาทนะคะแล้วตัวของเมื่อกี้เห็นพูดไลมอนแลนด์ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ค่ะ ตัวนี้
ไดมอนด์แลนด์เองก็สามารถเก็งกำไรได้ก็อาจจะรออาจจะซื้อไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าแฟร์ของเราก็โอ้ นู่นเลยฮะ3 บาทตอนนี้มัน2.10 บาท
อืม ครับ
ค่ะ
ก็เพื่อบาทหนึ่งซื้อเพื่อบาทหนึ่ง
อืม
ค่ะส่วนตัวของ
อืม
PTTGC กับ IRPC มีคำแนะนำไหมคะ
IRPC พอดีงวดไตรมาสก่อนเนี่ยเขากำไรค่อนข้างน้อยนะครับตก15 ล้านเท่านั้นเองแต่ว่างวดนี้เนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะมีกำไรเติบโตค่อนข้างมากนะครับก็คือจะเป็นตัวเดียวที่เปอร์เซ็นต์ change QOQ เนี่ยมากที่สุดเมื่อเทียบกับหุ้นตัวอื่นๆนะครับจากการที่เราประเมินนะครับก็เลยวันนี้ก็เลยมีการปรับเพิ่มขึ้นมาแรงแต่ว่ามันจะเป็นแค่การเก็งกำไรช่วงสั้นๆเท่านั้นเองเพราะว่าในงวดไตรมาส
ครับ
2ก็คาดว่ากำไรก็น่าจะ drop ลงมาอีกเพราะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นค่าการกลั่นหรือนะครับ
อือฮึ
ราคาผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีอื่นๆเนี่ยมันก็มีการปรับลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับเพราะฉะนั้น IRPC ท่านเล่นก็ระมัดระวังนิดนึง
ค่ะ
นะ
อืม
ขออีก
ครับเพราะหลังจากประกาศงบเสร็จไปก็อาจจะ drop ลงมาได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะขออีกตัวหนึ่งนะคะตัวของบางกอกแลนด์นะคะเห็นนิ่งๆมานานวันนี้เริ่มวิ่งแล้วมีมุมมองไงบ้างคะ
ครับ พอดีอาจจะมีเรื่องของการซื้อเก็งกำไรในกรณีเพิ่มทุนเข้ามานะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อาจจะระมัดระวังไว้ก็ค่อนข้างดีนะครับ trading ระยะสั้น
ครับ
นะครับอาจจะมีเป้าหมายทางกำไรในรอบแรกก็2.30 บาทแล้วก็2.40
อือฮึ
บาทนะครับ
ค่ะ
อืมๆครับ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบพระคุณ
ครับครับ
ค่ะสวัสดี
มากครับ
สวัสดีครับ
ค่ะก็ภาพรวมนะคะก็แนะนำหลายตัวเลยไม่ว่าจะเป็นหุ้นในกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์กลุ่มของรับเหมาก่อสร้างนะคะที่อาจจะได้ผลประโยชน์จากการลดอัตราดอกเบี้ยซึ่งตลาดคาดกันแบบนั้นนะคะก็แนะนำกันไปหลายตัวก็ลองดูแฟร์นะคะ
อืม ครับ ครับจากเรื่องของหุ้นแล้วพาไปดูทองคำกันบ้างดีกว่านะฮะทิศทางทองคำในสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะครับไปตรวจสอบกับคุณทิพานววัฒนทรัพย์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท
ค่ะ
YLG Bullion and Future นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณทิพาคะดูกรอบของราคาทองคำหลังจากที่ rebound ขึ้นมาต่อเนื่องตอนนี้เริ่มนิ่งๆแล้วนะคะสัปดาห์นี้แนวโน้มเป็นยังไงคะ
ค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ ลักษณะของตัวทองคำเองยังเป็นลักษณะของ sideway up อยู่นะคะ เพราะว่าหลังจากช่วงที่มีการดีดตัวขึ้นมานะคะ ยังมีแรงซื้อแม้กระทั่งอย่างวันศุกร์ถึงแม้ว่าแรงขายออกมาค่อนข้างมากนะคะ ตัวราคาทองคำเองก็ลดลงไปต่ำกว่าแนว 1,450 เหรียญแต่สุดท้ายแล้ว ตลาดก็กลับมาปิดแถวๆบริเวณประมาณ 1,460 เหรียญค่ะ ส่วนเช้าวันนี้เองนะคะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าตลาดของทาง จีนเองจะหยุดนะคะ แต่ว่าแรงซื้อขายก็ยังมีอย่างต่อเนื่องยังหนุนทำให้ราคาทองคำสามารถขึ้นมายืนอยู่ที่ระดับประมาณ 1,470 ได้ค่ะ
ครับ
โดยรวมนะคะ ก็คือตอนนี้เองในสัปดาห์นี้กรอบจะอยู่ระหว่างประมาณ 1,430 เหรียญจนถึง 1,490 เหรียญค่ะก็คือ
ครับ
ค่ะ
ถ้ายังไม่สามารถผ่านได้ด้านได้เนี่ยค่ะ
อืม
คือเราก็ยังมองว่ายังจะเป็นการทดสอบอยู่ที่แนวนี้นะคะ แต่ว่า
อืม
ถ้าสามารถยืนเหนือ 1,533 เหรียญแล้ว
ครับ
1,530 แล้วนะ เป็นเลขกลมๆ
อือฮึ
ก็คือนั่นจะหมายถึงว่าราคาทองคำสามารถมองกลับเป็นขาขึ้นได้นะคะ
อืมๆ
แต่ณตอนนี้เองก็ยังเป็นในลักษณะของ sideway up อยู่ คือเฉพาะภาพย่อยนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้มองว่าราคาทองคำเองตอนนี้ภาพใหญ่เป็นขาขึ้น ภาพใหญ่เนี่ยยังเป็นขาลง แต่ในระยะสั้นๆ
อือฮึ
เป็นในลักษณะของการดีดตัวขึ้นมาค่ะ
ครับในสัปดาห์นี้มีข่าวคราวที่มีผลต่อราคาทองคำไหมครับ
ค่ะในสัปดาห์นี้นะคะจริงๆแล้วก็จะมีวันพุธนี้จะมีการประชุมของ FOMC นะคะก็คือ
ครับ
อาจจะมีการพูดคุยในถึงเรื่องนโยบายการเงินของทางสหรัฐเองแต่ดูแล้วน่าจะยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรมากนะคะแต่ว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่ตอนแรกทางตลาดเองนะคะก็มีความกังวลว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่หยุดยาวของประเทศจีนเองซึ่งถือว่าในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยค่ะประเทศจีนเป็นประเทศหลักทีเดียวนะคะที่ทำให้ราคาทองคำสามารถดีดกลับขึ้นมาได้แรงทีเดียวอย่างตอนนี้เองราคาซื้อขายในจีนเนี่ยค่ะค่าพรีเมียมสูงขึ้นมาถึงประมาณ 60 เหรียญได้นะคะ
ค่ะ
ทั้งที่ปกติแล้วค่าพรีเมียมจะอยู่ที่ประมาณ1จนถึง2เหรียญเท่านั้นจะเห็นได้ว่าความต้องการของทางนั้นเนี่ยค่อนข้างมากทีเดียวนะคะก็
ค่ะ
ยังแนะนำนักลงทุนในสัปดาห์นี้ถึงแม้ว่าเป็นลักษณะของ sideway up แต่ยังแนะนำให้ระมัดระวังนะคะเพราะว่าคืออาจจะต้องรอดูว่าฝั่งที่เป็น real demand เนี่ยว่าต้องการซื้อจริงๆมากแค่ไหนเป็นไปได้ว่าพอเปิดอย่างคืนนี้เองถ้ามีการเปิดตลาดของทางฝั่งสหรัฐแล้วอาจจะยังมีแรงเทขายที่ทุบทำให้ตลาดปรับตัวลดลงมาเพราะว่าเท่าที่สังเกตดูทุกครั้งนะคะช่วงนี้เองจะเห็นได้ว่าเปิดตอนเช้าตลาดเอเชียจะปรับตัวขึ้นแต่พอเป็นช่วงค่ำหลังจากตลาดสหรัฐเปิดก็ยังเป็นในลักษณะของการเทขายออกมาอยู่ดีค่ะ
ค่ะ โอกาสการปรับฐานแรงจะมีสูงไหมคะ
ปรับฐานหมายถึงเป็นอะไรนะ
ปรับฐานราคาปรับฐานแรงๆค่ะยังจะคงมีให้เห็นไหมคะค่ะ
ปรับฐานแรงๆใช่ไหมคะคือณตอนนี้เองนะคะคุณธนวัลก็คือราคาทองเนี่ยขึ้นลงวันหนึ่งเนี่ยตกประมาณ50เหรียญได้คือการเหวี่ยงตัวในช่วงนี้เนี่ยยังมากอยู่นะคะถ้าเทียบปีนี้กับปีที่แล้วปีนี้ถือว่าอัตราการเหวี่ยงตัวยังค่อนข้างมากทีเดียวนะคะก็ยังแนะนำให้นักลงทุนระมัดระวังกับอีกปัจจัยหนึ่งเนี่ยก็คือในเรื่องของค่าเงินบาทเองนะคะที่
ค่ะ
ส่งผลค่อนข้างมากทีเดียวอาจจะยังต้องตามอยู่ด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะ สุดท้ายสั้นๆนะคะ ขอกลยุทธ์สำหรับนักลงทุนที่ลงทุน Gold Future แล้วก็ทองแท่งด้วยค่ะ
ค่ะอย่างช่วงนี้เองนะคะยังแนะนำให้ลงทุนตามกรอบนะคะโดยที่อย่างถ้าเป็นกรอบรายวันเองตอนนี้ก็ยังลงทุนได้นะคะโดยที่แนวรับเนี่ยอยู่ที่ 1,460 เหรียญส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,480 เหรียญลักษณะสั้นๆยังเป็น sideway up นะคะ
ค่ะค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะแนะนำให้ซื้อ
ค่ะ
ก่อนแล้วค่อยทยอยขายทำกำไรแต่ว่าไม่ใช่เป็นลักษณะของการถือยาวคือลงทุนในกรอบสั้นเพราะว่าช่วงนี้เองถ้าเปิดสถานะ
อืม
short position อาจจะได้รับความเสี่ยงจากในเรื่องของค่าเงินบาทที่อ่อนค่าขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืม
ค่ะถ้าหากว่าไม่ผ่าน
ครับ
1,500 นี่เปิด short position ได้ไหมคะ
ค่ะ ถ้าไม่ผ่านเนี่ยยังสามารถเปิดได้ค่ะโดยที่แนวในสัปดาห์นี้อยู่ที่ 1,490 เหรียญค่ะ
ค่ะสำหรับนักลงทุนที่ซื้อทองแท่งนะคะ ถึงจังหวะในการทำกำไรหรือยังคะ ที่ซื้อเก็บมาก่อน
ในช่วงนี้ก็ค่ะ
ค่ะ
ก็ยังสามารถทำกำไรได้นะคะแต่ว่าถ้าขึ้นไปใกล้ๆแนวประมาณ 1,490 เหรียญเองแนะนำให้ขายทำกำไรไปก่อนยกเว้นว่าถ้าทะลุผ่าน 1,530 เหรียญแล้วถึงจะเป็นลักษณะของการซื้อตามค่ะ
อืม
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ภาพรวมของทองเป็นลักษณะ sideway up แต่ว่ายังไม่พลิกกลับมาเป็นขาขึ้นนะหากว่าจะให้เป็นขาขึ้นจริงๆ
อืม
ต้องยืนที่ 1,530 เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้ แล้วก็รอบสัปดาห์นี้มีปัจจัยเสี่ยงที่จะกดดันราคาทองคำอีกนะคะ
ครับก็ต้องติดตามข่าวสารให้ดีๆนะฮะเพราะว่าตอนนี้ทองคำค่อนข้างแกว่งตัวพอสมควรนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นขาขึ้นกลับมาหรือเปล่าก็อย่างที่คุณทิพาบอกต้องไปทดสอบ
ค่ะ เดายากมาก
1,530 เหรียญก่อนนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเดี๋ยวพาไปดูธุรกิจกันครับ
ค่ะ